นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า
โยโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระ
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง Ahaṃ sukhito homi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ธรรมะสำหรับผู้ป่วย ความเจ็บความป่วยเป็นธรรมดาของชีวิต เราคงทราบดีว่าชีวิตของทุกคนมีขึ้น
Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yā
คาถามหาจักรพรรดิ ช่วยเสริมบุญบารมี เสริมสิริมงคล เปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ทำให้ชีวิตพบเจอแต่
Itipi so bhagavā
arahaṃ sammāsambuddho.
พระคาถาเงินล้าน 9 จบ หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ วัดท่าซุง Namo tassa
Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ.
อิมัสมิง มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์